วิธีการเปลี่ยนมิเตอร์นะครับผมอยู่ที่บ้านเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับไขควงมาเช็คไฟดูก่อนนะครับ นี่นะครับไฟเข้าด้านซ้ายสุดนะครับผมแล้วก็ออกด้าน ครับผมด้านขวาสุดนะครับ นี่เราทำการตัดไฟก่อนนะครับเวลา จะเปลี่ยนมิเตอร์นะครับเดี๋ยวให้ช่างตัดแล้วก็ตอนนี้ก็ไฟไม่มาแล้วนะครับลองเช็คดูครับ ตอนนี้ก็ตามขั้นตอนเลยนะครับผมให้ช่างถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับแค่หมุนหมุนออกแล้วก็ใส่ตาม mark สายไว้1 2 3แล้วก็ใส่ตาม1 2 3เลยนะครับผม นี่คือมิเตอร์ที่เราซื้อมานะครับผม 15/45 แอมป์นะครับผม ขอเปลี่ยนเลยนะครับเข้าออก1 2นะครับผม หรือว่าทำที่บ้านเรากลัวงงสายก็ทำเป็น1 2 3ไว้เลยนะครับ1 2 3 4นี่เลยนะครับแล้วก็ เอาเข้ากับตัวใหม่1 2 3 4นะอย่าลืมนะครับตัดไฟทุกครั้งนะครับผม
นี่ให้ใน
เวลาขัน ไม่ออกก็ตัดเลยนะครับแล้วก็ปอกใหม่นะครับไฟไม่มีแล้วนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมนะครับ อย่าสลับสายนะครับผม มิเตอร์เสียไม่หมุนนะครับงานนี้เราเปลี่ยน ง่ายๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์ย่อยที่เราติดตั้งกันเอง ตามหอพักตามบ้านเรือนนะครับไม่ใช่ มิเตอร์การไฟฟ้านะครับ ส่วนมิเตอร์การไฟฟ้าต้องเรียกการไฟฟ้ามาเปลี่ยนให้อย่างเดียวนะครับผม ตอนนี้มิเตอร์ก็หาซื้อง่ายๆครับผมตามร้านทั่วไปนะครับผม ร้านไฟฟ้าทั่วไปนะครับ มิเตอร์เหมือนกันหมดนะครับเข้าด้าน ซ้ายออกด้านขวานะครับผม ด้านซ้ายสุดออกขวาสุดนะครับแต่นิวตันก็คืออยู่ด้าน ตรงกลางนะครับผมเข้าออกนะแต่จะมีบางรุ่นนะครับบางรุ่นนี่จะแบบ รุ่นเก่าสุดนี้จะเป็นเข้าแล้วก็ออกด้าน1 2นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า มิเตอร์เก่าๆนะเราลองวัดไฟดูก่อนนะครับว่า กระแสไฟมันออกด้านไหนนะครับบางที มัน บางที เข้า1นะครับจะออกตรงนี้เลยนะครับออก2เลยนะครับ ไฟเข้าแล้วไฟออก neutral เข้า neutral ออกนี่เลยนะครับแต่รุ่นใหม่นี่คือไฟเข้า ตรงนี้แล้วจะออกตรงนี้นะครับแล้วก็ neutral เข้าตรงนี้ออกนี้นะครับผมครับ
แบบ
ส่วนปีกฝาก็หมุนนะครับง่ายๆนะครับผม
ที่สองมีเข้า ไม่มีพิษเลยไม่ใช่หรอ
หมุนตรงน็อตกัน
นะ มีแค่บอกมีอยู่ อืม ก่อนน้องสุ่มตีได้เช็คได้100 ทอง
<laughs>